เปิดออกมาดูเลยครับ แกะออกมาข้างนอกเลยครับพี่ออม
อุ้ย ขอคือตรงนี้
มีตัวป่วนนะครับ ตัวป่วนประจำงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่ออม วันนี้พี่ออมมีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูมั่งครับ
เป็นห้องของกระต่ายน้อยค่ะ
เป็นห้องนอนของน้องกระต่ายนะครับ น้องๆหนูๆมาพี่ออมแกะออกมาเลยลูก ครับแกะออกมาแล้วนะครับน้องๆครับ
ตรงนี้เก็บได้
ไหนมีอะไรมั่งลูกเป็นอะไรเป็นกระต่ายนะครับ
เยอะเยอะเยอะอ๋อ
หางกระต่ายเหรอลูก
อ๋อติดอันนี้ต้องเอากรรไกรมาตัดเนี่ย
อือฮึ
ติดอันนี้นะ
เอาเบิดเลย
มันสามารถขยับแขนขยับขาได้
อืม ขยับแขนขยับขาได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
นี่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ
แล้วก็หัว โอ้หัวก็ขยับได้แต่พอพอเราเพิ่งเอาออกมันก็จะขยับยากนิดนึงเพราะว่ามันแข็ง
อืม อืม
ตัวของเขาแข็งแล้วก็ อันนี้คือ <laughs> หางของมันก็แข็ง
หางกระต่ายนะครับน้องๆอ่าอันนี้ก็จะเป็นเปลนะครับสำหรับน้องกระต่ายนะครับ
แล้วก็
เป็นเตียงนอนของน้องกระต่ายเขานะครับ นี่ก็จะมี
อันนี้เหมือนจะเป็นหมอนหรือเปล่า
ไหน
เหมือนมาก
ไม่น่าใช่อ่ะลูก น่าจะเป็นโถฉี่เปล่า
ดูที่ อ๋อดูตีใน
เป็นอะไรเป็นหมอน
ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นที่
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นแบบบีบบีบ
อืม
แต่บีบไม่ได้
อันนี้ได้แล้วครับ น้องกระต่ายเราได้ที่นอนแล้วนะครับ น้องนอนได้ไหมพอดีเลยไหมลูก
ใช่
<laughs> พอดีเลย
พอดีเลย
ถ้าถ้าติด
พอดีเตียงทันทีเลยนะครับน้องกระต่าย
ถ้าติดหูไม่ได้เลย
อือฮึ ก็จะมีขวดนมด้วยใช่เปล่าเนี่ย
ถ้ามี
ขวดนมกระต่ายไหมลูก
ไม่ใช่
อ๋อ จะเป็นเหมือนครีมอาบน้ำน้องกระต่ายนะครับน้องๆครับดูสิครับ
ใช่ แต่อันนี้เป็นที่เล่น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 อันนี้นะ
นิดเดียวอ๋อ อันนี้เป็นที่น้องกระต่ายเขาไว้เล่นนะครับ
ใช่
นิดเดียวนะครับน้อง
แต่เสื้อของน้องกระต่ายนะคะเปิดได้
ๆครับ เปิดได้ไหม
แกะได้
อ๋อแกะได้นะครับ
ใช่เพราะว่าเออ บอทอง
ถอดชุดน้องกระต่ายแล้วเตรียมตัวอาบน้ำและอ่างอาบน้ำอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ไอ้นี่ใครเนี่ย <laughs> มีอามาบัตไหมนี่เขาจะเล่นอามาอัดแต่คนนี้ นี่จะมาเล่นกับน้องกระต่ายแล้วนะครับอามาอัดจะมาเล่นกับน้องกระต่ายแล้ว
อามาอาดมีสองตัว
อือฮึ
เออเดี๋ยวเราจะใส่ชุดให้น้องกระต่ายนะคะ
อือฮึ อามาอัดเหลือแต่กระดูก
อืมอันนี้เราจะปิดน้องไว้นะคะ
อืมดึก
นี่แต่พี่มีตุ๊กตาให้น้องเป็นไดโนเสาร์
เป็นไดโนเสาร์เล็กนะครับเ
แต่มีนูนี้แต่เป็นแต่มีเขาแต่ตรงนี้เขาหักไปแล้ว
<laughs>
จะให้น้องกระต่าย
อ่าน้องกระต่ายจะนอนแล้วนะครับน้องๆครับอ่าน้องกระต่ายขึ้นเตียงได้เลย
พ่อหนูง่วงนอนแล้ว
ปึ๊บน้องกระต่ายเราจะนอนแล้วนะครับน้องๆปึ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วขึ้นเตียงแล้ว มีอุปกรณ์ให้น้องเขาเรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้คือสองพ่อแม่
มาแล้วอามองอัดมาตรวจยามแล้วโหเดินกันให้ว่อนเลยอามองอัดสีอะไรมั่งเนี่ย
อันนี้สีแดงอันนี้สีสี
จะไปไหนจะไปนอนกับน้องกระต่ายน้องกระต่ายนอนเต็มเตียงแล้วอามองอัดนอนไม่ได้แน่นอนเลย
อาโมอาก็มานอนในห้องเปล่าเพื่อ
เออเอาโหเรียบร้อยแล้วครับอามองอัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วอ้าว
แล้วก็ถามอาโมอาอีกด้วย
<laughs> ไอแสบสองตัวนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับน้องๆฝากกดติดตามช่อง
Aom Arm jomsa ด้วยค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
มีเพนด้า
อ้า